ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าติ่วซ้อย หรือว่าติ่วซ้อยครับ ติ่วซ้อย เขียนต่อเต่าสระอิไม้เอกวอแหวนซอโซ่ไม้โทออ่างยอยักษ์ร่วมกันแล้วอ่านว่าติ่วซ้อยครับ ติ่วซ้อย เป็นคำวิเศษครับ ติ่วซ้อยคำนี้หมายถึง ดีเลิศประเสริฐ ยิ่งว่าซั่นครับคนที่มีคุณประโยชน์อย่างเช่น พระราชามหากษัตริย์ที่ปกครองคนทั่วประเทศเป็นผู้ที่มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ โบราณเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าเจ้าติ่วซ้อยว่าซั่นครับถ้าเป็นพระราชา เอิ้นเจ้าติ่วซ้อยว่าซั่นครับถ้าเป็นราชินีเอิ้นว่าเจ้าติ่วซ้อยว่าซั่นครับ ภาษาอีสานนำมาฝากตอนพี่น้องเฮา มื้อนี้ขอเสนอคำว่าเจ้าติ่วซ้อยว่าซั่นครับติ่วซ้อยเป็นภาษาอีสานเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดอกเตอร์ปรีชา พิณทองอังกฤษทองสัมฤทธิ์นำมาบอกจ่าสู่พี่น้องเฮาได้หูทราบกัน ในช่วงของ